คดีต่อไปเป็นเรื่องของเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกค่ะที่ไปพบว่านอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ภายในบ้านกว่า2วันจนกระทั่งส่งกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องขณะที่พนักงานในรีสอร์ทก็เชื่อนะคะว่าถูกแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียง1วันทำร้ายจนเสียชีวิตก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ นางสาวณัฐิยาวราภักษ์อายุ 67 ปีนอนเสียชีวิตอยู่ภายในวินดารีสอร์ทตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในสภาพที่มือถูกใส่กุญแจมีสายไฟมัดที่ขาทั้งสองข้างและถูกคนร้ายใช้ผ้าปิดปากขึงร่างตรึงไว้กับเสาเตียงโดยมีผ้าขนหนูและผ้าห่มปิดบริเวณใบหน้าโดยที่ห้องของนางสาวณัฐิยาเสียชีวิตนั้นเป็นห้องพักของแรงงานกัมพูชาที่เพิ่งรับเข้าทำงานโดยอยู่ถัดจากห้องของนางสาวณัฐิยาไปเพียง1ห้องค่ะ จากการสอบถามพนักงานในรีสอร์ททราบว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายได้รับคนงานชาวกัมพูชามาทำงานใหม่1คนชื่อว่านายฮงเป็นคนหน้าตาดีผิวดำแดงสูงประมาณ 160-170 เซนติเมตรโดยยังเคยได้พูดคุยกันบ้างค่ะ จากนั้นไม่นานนายฮงนั้นได้หายไปจากรีสอร์ทพร้อมทั้งไม่พบตัวนางสาวณัฐิยาด้วยจนกระทั่งวันนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากห้องพักของนายฮงจึงตัดสินใจเปิดเข้าไปดูแต่ก็ต้องตกใจสุดขีดนะคะเมื่อพบว่านางสาวณัฐิยานั้นกลายเป็นศพไปแล้วเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายอาจจะถูกนายฮงจับตัวไปไว้ที่ห้องพักก่อนลงมือสังหารส่วนทรัพย์สินของผู้ตายอยู่ในระหว่างการตรวจสอบหลังจากนี้ตำรวจจะติดตามจับกุมตัวนายฮงมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ